ครูนะลูกนะตั้งใจฟังดีๆนะ อ่า เหมยลี่บอกที่คุณครูประจำชั้นว่ามีครูอะไรบ้าง มีครูอะไรบ้างคะ คนนี้ครูอะไร คนนี้ครูอะไร
เน
ครูเนแล้วมีมิสอะไรอีก มิสจีน่า แล้วก็มิสเตอร์
มิสเตอร์จอ
เก่งมากเลย เหมยลี่จำปรัชญาโรงเรียนได้ไหม เหมยลี่ท่องได้ไหมลูก อ่า เหมยลี่ท่องได้ไหม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เหมยลี่ท่องได้ไหมลูก อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ปรัชญาโรงเรียน อ่ะ ท่องตามคุณในลูกปรัชญาโรงเรียน
ยาโรงเรียน
อ่า พา
ภาษา
เก่งมาก เน้น
เน้นผู้นำ
เลิศ
และคุณธรรม
ล้ำ
ล้ำเทคโนโลยี
เก่งมากเลย อ่ะ คำขวัญโรงเรียน เตรียม
เตรียมความพร้อม
พร้อมสู่อนาคต อะไรนะคะ ใหม่ หนึ่ง สอง สาม เตรียม
เตรียมความพร้อมสู่อนาคต
อ่า เมค
Make your the world
โอ้โห เก่งมากเลย พอลลี่จำได้ อ่า พอลลี่บอกคุณครูนะลูกนะ ภาพใดเอ่ย เอาไว้หยิบสิ่งของ ภาพไหนลูก ภาพไหนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพไหน
ภาพที่สอง
อ่า เก่งมากเลย ต่อมานะลูกนะ ภาพใดไม่ควรปฏิบัติ ข้อที่หนึ่ง ใส่แมส สอง กางร่มเวลาฝนตก สาม ล้างมือ หรือว่าสี่แยกของเล่น ภาพไหนไม่ควรทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพไหนดีนะ
ภาพที่สี่
เก่งมากเลย อ่ะ ต่อมา ภาพในภาพข้อไหน เอาไว้ทำอาหาร หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำอาหารลูก
ห้องครัว
ห้องครัวเก่งมากเลย ต่อมาภาพไหนคือธงประเทศลาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮะ
ภาพที่หนึ่ง
เก่งมากเลย อุ้ยเหมือนลูกตอบถูกหมดเลย อ่า เด็กในภาพใดเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพไหนดี ลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่
ภาพที่หนึ่ง
เก่งมากเลยนะคะ อ่ะ ถูกต้อง ต่อมาเติมตัวเลขที่หายไป ดูเค้กด้านบนก่อนนะ คุณครูมีเลขสิบเอ็ดให้ อะไรต่อจากสิบเอ็ดคะ
สิบสอง
สิบสอง แล้วก็
สิบสาม
สิบสาม แล้วก็
สิบสี่
สิบสี่ แล้วก็ สิบสี่แล้วก็สิบเท่าไหร่สิบห้าต่อมา เค ข้างล่างยี่สิบเอ็ดอะไรเอ่ยต่อจากยี่สิบเอ็ดคะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอันนี้เลขอะไร
ยี่สิบสาม
อ่าแล้วก็ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
แล้วก็
ยี่สิบห้า
เก่งมากเลยอ่าต่อมาสะกดเป็นตัวหนังสือนะอันนี้เลขอะไรคะลูกเลขอะไร
เจ็ด
อ่าเอาใหม่เอาใหม่ดูดีๆลากหางยาวๆเลขอะไรนะหลังเลขแปดตัวนี้คือเลขอะไร
เก้า
เก้าอ่ะเก้าสะกดว่าอย่างไรเก้าพอ
เอาเอากองไว้โทเก้า
เก่งมากเลยอันนี้เลขอะไรคะ
สิบสอง
อ่าสิบสองสะกดว่าอย่างไร
สอ
สอง
อีบอสิบสองโองอสองสิบสอง
เก่งมากโอ้โหยอดเยี่ยมอ่าเหมยลี่บอกเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับนะว่าเราจะอ้าปากไปทางไหนอันนี้เลขอะไรเอ่ย
ยี่สิบสาม
อันนี้ล่ะคะ
สิบเอ็ด
เราจะอ้าปากไปหาเลขอะไรดี
ยี่สิบสาม
เก่งมากต่อมานี้เลขอะไรเอ่ย
ยี่สิบหก
อันนี้ล่ะคะ
ยี่สิบหก
เอายี่สิบหกยี่สิบหกเท่ากันเลยใส่เครื่องหมายอะไรดี
เท่ากับ
เก่งมากเลยอ่ะต่อมาห้องนี้อ่านว่าอะไรคะ
สอ
อีบอสิบสออี
สออีสี
ไม้
ไม่
สิบเท่าไหร่คะ
สิบสี่
สิบสี่แล้วฝั่งนี้เลขอะไรเอ่ย
สามสิบสี่
อ่าเลขไหนมากคะลูกเลขไหนมากสิบสี่หรือสามสิบสี่
สามสิบสี่
อ่าเราจะอ้าปากไปหาเลขอะไรดี
สามสิบสี่
เก่งมากเลยอ่าต่อมาลูกเลขจำนวนใดมีค่ามากที่สุดอ่าดูในช่องสีส้มนะอันนี้เลขอะไรคะ
เลขห้า
เลขห้าอันนี้ล่ะคะลูก
สิบสี่
อ่าและอันนี้ล่ะ
เจ็ด
อ่าและอันนี้ล่ะคะสิบเท่าไหร่
สอง
เลขไหนมากที่สุดลูกมากที่สุด
สิบสี่
อ่ะ อ่าเก่งมากเลยถูกต้องสิบสี่ต่อมาในช่องชมพูเลขใดน้อยที่สุดอ่ะไหนเหมยลี่บอกสิลูกอันนี้เลขอะไรคะ
สิบ
อ่ะอันนี้ล่ะคะ
แปด
แปดแล้วอันนี้ล่ะลูก
สิบห้า
อ่ะแล้วอันนี้ล่ะคะ
หก
เลขไหนน้อยที่สุดลูก น้อยที่สุด เก่งมากเลย ตอบถูกหมดเลย อ่า ต่อมาอ่านสระนะคะ อ่าใจเย็นๆนะ สระอะไรเอ่ย
สระไอไม้ม้วน
เก่งมาก อันนี้ล่ะคะ
สระไอไม้มลาย
อ่า อันนี้ล่ะ
สระเอา
อันนี้ล่ะคะ
สระอำ
อันนี้ล่ะคะ
สระเอะ
เก่งมาก อันนี้ล่ะลูก
สระแอะ
เก่งมาก อันนี้ล่ะคะ
สระออ
เก่งมาก อันนี้ล่ะคะ
สระอัว
เก่งมากโอ้ยพอลลี่ตอบได้หมดเลย อ่า ต่อมาพอลลี่อ่านคำที่กำหนดให้นะ ถ้าอ่านไม่ได้สะกดได้คุณครูไม่ว่าลูก อ่านนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย
นาฬิกา
นาฬิกา แล้วคำนี้ล่ะอ่านว่าอะไรคะ อ่ะสะกดได้ไหมอ่านหนึ่งสองสามรอ
รอไอ
ไอ
ไร
ไม้เอก
รา
ไร่
ไร
นอ
นออานา
อ่านรวมกันว่า
ไรนา
เก่งมากเลยพอรีบปรบมือให้ตัวเองหน่อย ไม่มีผิดเลยทำได้หมดเลย เยี่ยมมากเลยความจำหนูดีมากเลยลูก เก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า เก่งมากเลยเรียนภาษาอังกฤษต่อ